นางเอกดังไม่ทน เจอพิษมิจฉาชีพล่าสุดแจ้งความแล้ว ช่วงนี้ดาราคนบันเทิงหลายคนโดนพิษมิจฉาชีพเล่นงานกันรัวๆบ้างก็นำชื่อและรูปไปแอบอ้างหลอกคนอื่น และยังมีหลายคนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกรายล่าสุดที่โดนเต็มๆก็คือนางเอกแม่ลูกอ่อน แพทริเซียกูดที่ล่าสุดโดนแอบอ้างเอาชื่อบริษัทไปหลอกลวงโดยสาวแพทเผยว่าตอนนี้แพทเจอมิจฉาชีพแอบอ้างเอาชื่อบริษัทของแพทไปหลอกลวงเรื่องการจัดหานักพากย์ค่ะ ล่าสุดมีผู้เสียหายจำนวนมากได้ติดต่อมาทางคุณแม่ด้วยความเข้าใจผิดว่าเป็นบริษัทของเรา แพทขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าแพทและบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหานักพากย์ใดๆเราได้ทำการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยและอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนไปช่วย report เพจทั้งสองเพื่อไม่ให้มีใครตกเป็นเหยื่ออีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ในขณะที่แคปชั่นบอกว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงๆ ฝากช่วยกด report กันด้วยนะคะ